สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรา กำลังจะทำเมนูหอยโข่งลวกจิ้มนะครับ ก็ไม่ใช่ลวกเราจะต้มเลยนะครับ แล้วก็จะทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดโอ้โหวันนี้ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะครับ นะน้ำหอยโข่งลวกจิ้มนะครับ ตอนนี้เรากำลังต้มหอยนะครับ การต้มหอยเนี่ย ก็ นอกจากขั้นตอนการล้างหอยโข่งนะครับ ให้สะอาด เสร็จแล้วเราก็ นำมา แช่น้ำเกลือนะครับ ใส่เกลือแช่น้ำเกลือลงไปสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้หอยเนี่ยเขาคายพวกดินพวกทรายออกมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาล้างอีกหนึ่งรอบ เสร็จแล้ว ก็เอามาใส่หม้อต้มได้เลยนะครับ ในหม้อต้มเนี่ยเราก็จะมีพวก ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็หัวหอมทุบๆๆๆแล้วก็ใส่ลงไปต้มได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอให้น้องหอยสุก ระหว่างน้องหอยรอน้องหอยสุกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มรอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ การทำน้ำจิ้มนะเดี๋ยวในน้ำจิ้มจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดูน้ำจิ้มนะครับ นะน้ำจิ้มก็ไม่ยากนะครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยนะครับ สูตรเด็ดก็มี นะครับ ที่เราจะต้องใส่ก็มีพวกพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูพริกขี้หนูแดงนะครับ เนี่ยพริกขี้หนูนะครับใส่พริกขี้หนูลงไปนะครับ ก็ตามความที่เราชอบเลยนะครับ จะเผ็ดแค่ไหนก็ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยววันนี้น้ำจิ้มมันจะถ้วยใหญ่เราจะใส่พริกเยอะหน่อยนะครับ ใส่พริกค่อนข้างเยอะสักนิดนึง นะครับ พริกนะครับ โอเค นะจะใส่อีกหน่อย นะครับ คือมันต้องรสจัดนะครับ ต้องรสจัดๆเลยพริกอีกหน่อยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือนี่ รากผักชีนะครับ รากผักชีเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เสร็จแล้ว นี่ กระเทียมนะครับ กระเทียมนะกระเทียมใส่ลงไปนะครับ นี่กระเทียมใส่ลงไปนะครับ รากผักชีใส่ไม่หมดนะครับ เสร็จแล้ว อะไรอีกกระเทียมใส่อีกครับ ใส่กระเทียมอีกนะ กระเทียมพอยังอีกหน่อยนึงเพื่อให้หอมๆนะครับ กระเทียมใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บหรือจะน้ำตาลทรายก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน แล้วแต่ใครชอบแต่ถ้าน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันก็จะหอมๆนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ คุณป้าผมก็บอกมานะครับก็บอกว่าให้ใช้น้ำตาลปี๊บแทนน้ำตาลทรายจะดีกว่านะครับ ก็ใครชอบหวานชอบอะไรแค่ไหนก็เอาตามสะดวกเลยนะครับ เอาตามสะดวก ใครชอบหวานแค่ไหนก็จัดไปนะครับ นี่ เอาสัก2ช้อนกำลังดีนะครับ2ช้อนเดี๋ยวถ้าไม่หวานก็เติมเอาได้นิดนิดนึงครับ แต่น้ำจิ้มแบบนี้ไม่ควรจะหวานมากนะครับ ไม่ควรจะหวานมาก นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วทำการโขลกนะครับเดี๋ยวโขลกต้องเอาลงมาข้างล่างนิดนึง ตามมาเลยนะครับ เราก็โขลกเลยนะครับโอ้เดี๋ยวก่อน ระหว่างนี้เราจะใส่ นี่ผงนัวนิดหน่อยนะครับผงนัวใส่ลงไปสักช้อนหนึ่งให้นัวนัวนะครับ แล้วจัดการโขลกเลยนะครับ นี่ปลานะครับน้ำปลา นะครับก็ใส่ลงไป เดี๋ยวเรามาชิมทีหลังนะครับใส่ลงไปก่อน นะครับ ปลานะครับน้ำต้มสุกนิดหน่อยน้ำต้มสุก
ไม่มี
มี
ไม่มี
เนี่ยเร็วเข้ามานะครับน้ำต้มสุกนิดนึง ใส่แก้วมานะครับ เกลือใส่นิดนึงได้ละเอียดนะเพื่อนๆนะครับ ผักชีซอยเอาละเอียดละเอียดนะครับ
อืม
นะผักชีซอยแล้วเราก็ใส่ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้มากับน้องพรีมนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆ <coughs> นะครับพาเพื่อนๆ มากิน หอยโข่งนะครับหอยโข่งลวกจิ้มวันนี้เป็นเมนูแบบ ออกแนวบ้านๆนะครับออกแนวบ้านๆแต่ว่าแซ่บอีหลีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมา กินกันนะครับแล้วก็ รวมด้วยผักสดนะครับมีผักสดมาแกล้มมานะครับมาแกล้มด้วยก็ผักสดๆผักออร์แกนิกนะครับปลอดสารไร้สารพิษนะครับก็กินเพื่อสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เมนูนี้นะครับเดี๋ยวเรามา พาเพื่อนๆมาชิมนะครับว่ามันจะแซ่บประมาณไหนแซ่บไหมจ๊ะน้องพิมพ์แซ่บไหมยังไม่ได้กินเลย <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับมาดูนี่นะครับ หอยโข่งนะครับหอยโข่งนะหอยโข่งนะครับ นี่นะ หอยโข่งเราใช้ไม้จิ้มนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับหมุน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 อย่างนี้นะครับ หมุนหมุนโอ้ยมันหลุดนะครับมันหลุดมันหลุด นะครับนี่หมุนหมุนออกมาอย่างนี้นะครับน้องพิมพ์จิ้มนิดนึงแล้วกันเนาะจิ้มนิดนิดนึงแล้วกัน นิดนิดเดียวเดี๋ยวเผ็ด ให้น้องพิมพ์ชิมก่อนว่าแซ่บไหมอ่ะถือค่ะ แล้วเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมด้วยนะว่าแซ่บหรือเปล่า กินก่อน แซ่บไหมคะ
แซ่บ
แซ่บจ้าดังๆ นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมบ้างนะครับ นี่เพื่อนๆนะครับนี่ นะครับ หน่อยแล้วก็หมุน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 นะครับ หมุนหมุนหมุนนี่นะครับหอยโข่งนะครับ จิ้มด้วยน้ำจิ้มสุดแซ่บนะครับ นี่ นะครับ
มันไม่จิ้มเลยเลยนะ
แซ่บนะครับ กินกับผักแหนมนะครับเพื่อนๆ นะครับกินกับผักแหนมนะ ผักขึ้นไปด้วยนะครับ รสชาติแซ่บนะครับ อร่อยครับ ตามต่อเลยนะครับ มาต่อกันเลย นี่นะครับเพื่อนๆหมุนอย่างนี้นะครับ นะครับ อันนี้ผักกระถินนะครับ นี่ก็ผักกระถินนะฮะ ครับ อร่อยมากนะครับเพื่อนๆพี่เอาอีกไหมคะ นี่นะครับ ครับ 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 อร่อยมากครับ หอยโข่งลวกจิ้มนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ช่วงน้ำเยอะๆอย่างนี้หอยโข่งออกมาเยอะนะครับ หอยโข่งมีเยอะหาไม่ยากนะครับหาไม่ยาก แต่ช่วงนี้ก็ หาซื้อก็ราคา ก็ถือว่าอยู่กลางๆนะครับราคาตอนนี้ก็โลละประมาณส่งถึงหน้าบ้านเลยก็130 บาท100 ถึง 130 บาทนะครับอันนี้ส่งถึงหน้าบ้านนะเพื่อนๆนะ ครับ ก็ถือว่าหากินไม่ยากครับ หรือใครอยู่ตามชนบทบ้านนอกนะครับอยู่ตามบ้านๆก็หาเอาตาม ไร่ตามนาก็มีนะครับตามไร่ตามนาหาไม่ยาก ครับ บางทีก็มีหอยเชอรี่นะครับแต่หอยเชอรี่เนี่ย กินก็ระวังตามันนิดหนึ่งนะครับ ตรงตามัน จะอยู่ตรงปากนะครับถ้ากินแล้วมันอาจ จะเมาได้นะครับ แต่ถ้าหอยโข่งเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ แต่หอยเชอรี่ก็ไม่อันตรายนะครับเพียงแต่ว่าตอนเราทานมันอ่ะ เราก็ดึง ตามันออกนิดนึงนะครับก็โอเคละนะครับแต่ ความอร่อยรสชาติกรุบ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 เนื้อกรุบกรุบเนี่ยก็เหมือนกันนะครับกับหอยโข่ง นะครับแต่หอยโข่งนี่ทานง่ายกว่านะครับ นะครับเพื่อนๆ กินกับผักสดๆกรอบๆนะฮะ ครับเพื่อนๆจิ้มด้วยน้ำจิ้ม อร่อยมากนะครับ อร่อยมากเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ วันหยุดนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับออกจากบ้านก็อันตรายนะครับ อยู่บ้านทานหอยดีกว่านะ ครับ เนื้อมันกรุบกรุบ กรุบกรุบนุ่มๆกรุบกรุบนะครับไม่เหนียวนะเพื่อนๆนะ มันกรุบกรุบเหมือนหนังหมูอ่ะนะครับ จะว่าหนังหมูไม่ใช่ดิ หูหมูอ่ะนะครับหูหมูอ่อนๆกรุบๆนะครับ หรือกระดูกหมูอ่อนนะประมาณนั้นนะครับ ครับ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
รสชาติโอเคเลย
แม่น้ำจิ้ม
เพื่อนๆรสชาติโอเคเลยนะครับ
น้ำ
คุณแม่อยู่ข้างๆด้วยนะครับ ก็เสิร์ฟข้างด้วยนะครับเสิร์ฟข้างด้วย น้องพิมพ์มาอีกไหมจ๊ะ ให้ไหมจ๊ะ น้องพิมพ์ขออีกหน่อยนะครับเอาน้ำจิ้มไหม น้ำจิ้มนิดนึงไหม จิ้มนิดนึง เอาบอกท่านผู้ชมก่อนว่าอร่อยไหม บอกอีกครั้งหนึ่งยืนยันอีกครั้งอร่อยไหมจ๊ะ อร่อย นะครับ
ยายกินยาลืมเฮ้ยยายกิน
ต่อไปนะครับต่อไปนะเพื่อนๆนะ
ให้หน่อยลูก
นี่นะครับดึงออกมาแล้วหมุนหมุนหมุนนะครับเราก็จะ เอาแค่ตรงประมาณส่วนปากมันก็พอนะเพื่อนๆนะเพราะว่า เป็นตรงช่วงตัวมันเขามักจะไม่ค่อยทานกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาช่วงปากมันนะครับมันจะกรุบๆอยู่แค่ตรงนี้นะครับ แบบน้ำจิ้มเด็ดๆนะครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะเพื่อนๆนะ เด็ดผักกรอบๆนะครับ ผักกรอบๆเข้ากันดีครับเพื่อนๆ นะครับ กินผักเยอะๆครับนะ ผักปลอดภัย นะครับ ผักออร์แกนิก ปลอดสารเคมีนะครับ ปลูกด้วยวิธีธรรมชาติ ไม่ได้ปลูกเองนะครับซื้อเข้ามา แต่ก็ วิธีกรรมวิธีการปลูกเขาโอเคสุดยอดไม่มีความขมของยาเลยนะครับผักเนี่ยสดๆนะครับ นะ ส่วนกระถินเนี่ยบ้านๆนะเพื่อนๆนะ กระถินเนี่ยบ้านๆนะครับไปเก็บมาบ้านๆเลยนะครับหาไม่ยากนะกระถินเนาะ เนี่ย นะครับกระถินเรามาดึงไว้เตรียม standby ปั้นๆนะครับ standby ไว้ ใส่น้ำจิ้มปุ๊บ กระถินตาม นะครับ ได้เหงื่อเลยครับเพื่อนๆนะ ได้เหงื่อเลยนะครับ รสชาติเนี่ยขอบอกเลยว่า สุดยอดมากสุดยอดนะครับ โอ้ย จริงๆเผ็ดนะครับ ไม่เผ็ดไม่อร่อยนะมันต้องเผ็ด เผ็ดค่อนข้างแบบจี๊ดๆนะครับค่อนข้างแบบจี๊ดๆเลยนะ ใครชอบทานเผ็ดอยู่แล้วนี่ถือว่าโดนเลยนะครับ นะครับ นะครับเพื่อนๆนะ ผมเบิ้ลให้อีก5ตัวนะครับเอาแบบสุดๆอย่างนี้นะครับ แล้วเป็นการทานผักได้มากๆด้วยนะครับเนี่ย นะน้ำจิ้มเนี่ยโอ้โหแบบ นะครับ สุดยอด นะครับ ทานผัก นะครับอย่าลืมนะครับ รับประทานผักมากๆสุขภาพดีนะครับ ต้องขอบอกเลยว่า แซ่บอีหลีครับนะครับ ขออีกตัวก่อนเบรก ก่อนปิดเบรกนะครับ ก่อนปิดรายการ ขอจักตัวนะ นี่นะ โอ้ นัวไหลนะครับ แซ่บนัวไหล นะครับ โอเค นะครับ แซ่บจนน้ำหูน้ำตาไหลเลยเพื่อนๆนะครับเนี่ยอากาศไม่ร้อนนะครับเย็นๆร่มไม้หลายบ้านหลังบ้านนะครับ แต่ว่า โดนน้ำจิ้ม สูตรนี้เข้าไปแล้วบอกเลยว่า ถึงกับเหงื่อตกนะครับ เดี๋ยวขออีกตัวนึงก่อนปิดนะครับอีกตัวก็คงจะล่ำลากันก่อนเดี๋ยวผม จะจัดตรงนี้ให้หมดนะครับต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับอ่ะก่อน ปิดรายการนะครับชิ้นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ จุ่มลงไป นะครับเพื่อจะให้ดีนะเพื่อนๆเอาผักมา standby ไว้นะครับแล้วก็นี่เลย รอไว้นะครับ แล้วก็ ผักจิ้มลงไปน้ำจิ้มหน่อยนึงนะครับแล้วก็นี่เลยซวบเข้าไปฮะ นะครับ ซวบเข้าไป แซ่บ นะครับ แซ่บ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ก็คงจะเพียงพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเมนู หอยโข่ง ต้มจิ้มนะครับ ถือว่าเป็นเมนูบ้านๆอาหารอีสานไทยเราด้วยนะครับ สุดยอดแซ่บ สุดยอดอร่อยเป็นเมนูที่ปลอดภัยนะครับไร้สาร แล้วก็ อาหารพื้นบ้านโอ้โหเผ็ดมากนะครับเพื่อนๆแต่แซ่บนะครับครับวันนี้ก็ขอล่ำลาไปก่อนสำหรับผมเชษฐ์เมืองพรสนะครับขอขอบพระคุณทุกๆท่านสวัสดีครับ